เอาพี่ฟิล์มได้อะไรเนี่ย
ตามมาแกะของขวัญแล้ว
โอ้ พี่ฟิล์มได้ของขวัญ โอ้ได้ของขวัญอะไรเนาะ
ไปมา
โอ้ยพี่สาวกับน้องสาวเขาได้ของฝากของขวัญอะไรครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มันคืออะไร ไปดูกันหน่อยสิ แจ้งก่อนแจ้งก่อน
ของคุณ นงรักค่ะ
ว้าวจากไหนครับ
จาก จากสมุทรปราการค่ะ
สุดยอดไปเลยครับผม
ชื่อคุณเก๋ค่ะชื่อเล่น
อ๋อ คุณแม่เก๋ หรือว่าคุณนงลักษณ์นะครับจากสมุทรปราการ ส่งของขวัญของฝากลังเบิ่มเทิมเลยครับ มาให้หนูสากับ น้องฟิล์ม คืออะไรเรามาลุ้นกันครับ โอ้ยอยากช่วยอยากช่วย มาพี่ฟิล์มหนูช่วย แทนแทนแทน ของกินหรือเปล่าหรือว่า
แป๊บนึงเดี๋ยวแกะเอง
อยากช่วยนะครับ ตัวป่วนนี่อยากช่วยพี่สาว พี่สาวทำอะไรไม่ได้อยากช่วยนะฮะ เฮ้ยออกมาแล้วอะไร สา คืออะไร คืออะไรสาดมใหญ่เลย คืออะไรเนี่ย ว้าวขนม มีขนมอะไรบ้างฮะ
ขนมข้าวโพด
โอ้ขนมข้าวโพดให้หนูสา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกะให้น้องกินหน่อย อะไรอยู่ข้างล่างกัน
โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ข้างล่าง
มะม่วงค่ะมะม่วงอบ
แย่งแย่งแย่งไอ้
เอ๊ะ
ตายแล้วตายแล้ว
มะม่วงอบ
หืม
เป็นมะม่วงอบสามรส
ไม่ใช่ มะม่วงอบทำไมมีพริกด้วยอ่ะ
ก็เป็นมะม่วงอบสามรสไง
บอ
แล้วก็มีกล้วยอยู่ด้านล่าง
อ๋อ นี่ของที่สุพรรษากินได้นี่แบ่งกันกินแล้ว
สาอันนี้กินไม่ได้ลูก
นี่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 คนกินด้วยเนี่ยเอา
อันนี้มันเผ็ดอันนี้มันเผ็ด
เอ๊ยยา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 เอาตัวนี้เอาตัวนี้
อันนี้มันเผ็ด
เอาแบ่งตัวนี้ เอาแกะแกะให้น้องกินก่อน น้องสามาแกะ
เสียงก่อน
อ่าเสียงหวานก่อน
เสียงหวานๆแล้ว
เสียงอยู่ไหน เออ
แป๊บนึงแกะให้ก่อน
แกะก่อนแกะก่อนใจเย็นลูกใจเย็นได้กินได้กิน
อาปากอาปาก
ขอบคุณ ของฝากนะครับของขวัญจากคุณแม่เก๋นะครับคุณแม่นงรักนะครับ จากสมุทรปราการ สุดยอดไปเลยครับ กินเป็นไหมล่ะ สุดยอดอยู่แล้ว อันนั้นมันคืออะไรกล้วยอบเหรอ
ค่ะมันคือกล้วยอบ
โอ้นางหมากินไม่เป็นไม่ต้องให้กินนะมาคุณพ่อเอาอีกมา คุณพ่อสักสองชิ้นหน่อย ขอบคุณมากนะครับนี่ชอบมากเลยนี่ เนี่ย อือหืออร่อยมากเลย อืมสุดยอด ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยพอดีเลยครับ อร่อยกันเยอะใหญ่เลย อืม เห็นไหม น่ะเอามาเอามา ชิมชิมชิม ต้องกินเองเสียของให้ละ อ่าให้สุพรรษาเยอะหน่อย
เสียงก่อนแล้วเสียงก่อน
อืม
เสียงก่อน เสียงก่อน
เสียง อ่า มาคุณพ่ออีกอ่ะหิวข้าวแล้ว นี่ อร่อยมากครับผม สุพรรษาบอกว่าอร่อยจังเลยพี่ฟิล์ม พอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไว้ให้ ฟูจิกับ น้องปาล์มชิมด้วยคุณแม่ เอามาใส่ลังไว้เลย ใส่ลังไว้ก่อน พาเดินออกไปก่อนค่ะเดินออกไปก่อน ไปไปพี่ฟิล์มไปแล้วนะเออ เอาอยากกินกับพ่อด้วยอ่ะ ไปไป น้องพี่ฟิล์มไปแล้ว อืม ไปแล้วครับ พอแล้วสาอย่าแย่งพี่ฟิล์ม สาพอแล้วพอแล้วอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งนะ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  เอาวิ่งหนีวิ่งหนี เอากล่าวขอบคุณ แม่เก๋ก่อน
ค่ะก็ขอขอบคุณ เอ่อคุณแม่เก๋นะคะที่ส่งขนมอร่อยอร่อยมาให้ทานนะคะ
โอ้ยแย่ง
ก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพ
วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีแย่ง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 แล้ว
ร่างกายแข็งแรง
วิ่งหนีวิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีก่อนไปกินที่บ้านไปกินที่บ้านลูก อ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่เก๋นะครับผมคุณแม่นงรักนะครับ ฝากขนมอร่อยๆนะครับ กล้วยอบนะครับ ขนมข้าวโพดมาให้ครอบครัว SRITHAPTHAI นะครับให้น้องสุพรรษา กับพี่ฟิล์มนะครับ กับพวกเรานะครับอ่าได้ชิมได้กินกันนะครับผมวันนี้อร่อยมากเลยนะครับยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะครับผม ขออวยพรอวยชัยนะครับ ให้พี่เก๋นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวนะครับผม ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับเออแย่งแล้ว วิ่งหนีวิ่งหนี เดี๋ยวพี่ฟิล์มเราพี่ฟิล์มล้มมาพี่ฟิล์มล้ม เบาๆลองพี่ฟิล์มล้ม โอ้ยระวังพี่ฟิล์มล้มระวังพี่ฟิล์มล้มระวังพี่ฟิล์มล้มแย่งอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งอย่าแย่ง ไปเดินไปที่บ้านเดินไปที่บ้านอย่าแย่งอย่าแย่ง ระวังพี่ฟิล์มล้มระวังพี่ฟิล์มล้ม โอ้ยสุพรรษาแย่งนะครับ แย่งพี่ฟิล์ม อ้าวแย่งอีกแล้วแย่งอีกแล้ว แย่งอีกแล้วระวังพี่ฟิล์มล้มนั่นเห็นไหมล้มแล้วนั่น พี่ฟิล์มล้มแล้วนั่นเห็นไหม โอ้ แย่งขนมกันจนหกล้มเลย เนี่ยพี่ฟิล์มเจ็บเลยเห็นไหมนั่นน่ะ โอ้ ลุกขึ้นได้ไหม โอ้ จะได้เรื่องเลย ไปกินที่บ้านลูกกินที่บ้าน โอ้แย่งขนมกันนะครับ แย่งพี่ฟิล์มอีกแล้วนั่น ไปหนูได้ชิมแล้วไงลูกไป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  อ้าวหันมาเลยครับหันมากล่าวขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สาลูกอย่าดื้อลูก
ค่ะ ก็ขอขอบคุณขนมอร่อยอร่อยนะคะ สา สา
พี่ฟิล์มเจ็บแล้วนะนา สาลูกอย่าแย่งแย่
เย้
อ่าพี่ฟิล์มโกรธแล้วนะน่ะ เราเขาตีนะ
ก็ขอให้ แม่เก๋นะคะ มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะ
อ้าว ดื้ออย่างนี้วิ่งหนีเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
อ้าว ปวดมากเลยนะครับแย่งขนมกินนะครับ แย่งขนม แย่งกล้วยอบนะครับ เพราะว่า ช้างจะชอบนะครับกล้วยอบ หอมนะครับ เอาให้แม่ชิมหน่อยเร็วออกมาให้แม่ชิมหน่อยเร็ว
ไหนได้อะไรมาให้ชิมหน่อย
ไม่เอาเอากล้วยอบมาให้แม่ชิมหน่อยเร็วแม่ปลูกหญ้าเหนื่อยแล้ว เอา
เมื่อไหร่จะไปช่วยแม่ทำงานเนี่ยฮะ ไปไหม ช่วยทำงานปลูกหญ้าไหม
เอา เอาแม่จกออกมาเลย
ไหนได้อะไร
กล้วยอบ
โอ้
พ่อชิมไปหลายคำแล้วอร่อยมาก
ผลไม้อันนี้เหรอ
สุพรรษาก็ชิมด้วย
อันนี้เหรอเสร็จ
เอาแกะออกมาก่อนเดี๋ยวสุพรรษาแย่งเอาเอาไปไว้เออ
กล้วยอบ มาแล้วนี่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 
นี่นี่นี่มากินกับคุณแม่นี่นะมามากินกับคุณแม่นะ
โอ้อร่อยจังเลย
กินกับคุณแม่กินกับคุณแม่
โอ้ยยังไม่หมดครึ่งเลย
อร่อยมากเลยครับ ขอบคุณนะครับของอร่อยๆนะครับผม ส่งมาให้ครอบครัวศรีไทยของเรานะครับคุณแม่นงลักษ์นะครับ คุณแม่เก๋นะครับ
มันที่เตรียมเก็บ
อ่าน้องฟิล์มเหนื่อยมากวันนี้ สุพรรษาแย่ง
ชุบแป้งทอดมาแล้ว
อ่าชุบแป้งทอดมา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม ให้ครอบครัวศรีไทยของเราด้วยนะครับก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโชคดีกันครับผม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย